สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อมมวยพารวยนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่9เดือน มีนาคมนะคะวันพฤหัสนะจ๊ะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ก่อนที่จะมารับชมแนวทางเรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ตัวเลขก็เกิดจากการคำนวณของสถิติหวยที่ออกในงวดก่อนๆนะจ๊ะ อาจจะมีคำนวณเข้าบ้างโดดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีควรได้คำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก่อนที่จะมารับชมแนวทางวันนี้เรามาสรุปแนวทางของเมื่อวานกันก่อนนะจ๊ะ แนวทางของเมื่อวาน ก็จะมี เลข0กับเลข4นะคะเอสให้ไปเบิ้ล00443355นะคะเข้าเบิ้ลนะคะเข้าเบิ้ล รอบพิเศษนะคะล่างนะจ๊ะ43 43ไม่ได้เนาะไม่ได้เจาะให้เนาะ ส่วน03ได้นะจ๊ะตัดเล่น03ได้นะคะ02ก็เข้านะคะ02ก็เข้า16ไม่เข้าเนาะ87เข้านะคะ87เข้า2รอบเลยเนาะ92ก็เข้านะคะ สรุปว่าเข้า1 2 3 4 5 6 6 6รอบนะคะ6 ไอ้3 4รอบนะคะ4รอบ รอบแรกเข้า03เฉพาะกิจเข้า03ล่าง พิเศษเข้า02บนกับ00เบิ้ลข้างล่างนะคะ รอบ ปกติได้8778นะคะบนนะจ๊ะ ส่วน VIP ได้78ล่าง92บนนะคะก็ดีใจกับคนที่ได้นะคะพี่น้องจ๋า โอเคจ้ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันดีกว่านะจ๊ะพี่น้อง วันนี้แอดให้ไปเลข เด่นเลข5กับเลข3เบิ้ล55 33ปวดท้อง ฟันให้53 58นะคะ3ตัว583 238 กันระวังไปที่ 86 93 10 29 อย่าลืมกลับหัวเป็น 26 นะคะ ตัวที่เอสชอบ 93 กับ 10 นะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็ เน้นไปที่เลข 5 50 51 54 57 ตัวที่เอสชอบ 57 กับ 54 เจาะไปที่ 31 34 36 37 ตัวที่เอสชอบ 37 กับ 34 นะคะ อย่าลืมกลับหัวเป็น 39 นะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ โชคดีมีชัยตลอดวันนะคะ ข้าศึกโจมตีแอดมินแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ